เคยไหม รู้สึกว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆ เราแค่เดินตามทางที่ใครบางคนวางไว้ เพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า ห้าสิ่งที่คนใกล้ตายเสียใจที่สุดในชีวิต คนเขียนคือพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในฮอสพิส เธอเล่าว่าคนใกล้ตาย สิ่งที่พวกเขาเสียใจมากที่สุด ไม่ใช่เรื่องเงินทอง ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ หรือว่าชื่อเสียง แต่มันเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น ฉันหวังว่าฉันจะมีความกล้าใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไม่ใช่แบบที่คนอื่นคาดหวัง พออ่านถึงตรงนี้น้ำตาซึมเลยอะ เพราะว่ามันคือชีวิตเราทั้งชีวิต ตอนที่อยู่เมืองไทย เรียนเก่ง พยายามเป็นเด็กดี ทำทุกอย่างให้ครอบครัวภูมิใจ แต่ข้างใน มันไม่มีความสุขเลย มันเหมือนเราถูกกักขังไว้ด้วยคำว่า ควร เรียนเก่ง ควรเป็นวิศวกร หน้าตาดี ควรแต่งงานกับคนที่เหมาะสม ควรดูแลแม่ แม้ว่าต้องแลกด้วยความสุขของตัวเอง ควรประสบความสำเร็จ แม้ว่าสุขภาพจิตมันจะพัง ตอนเรียนจบมา มันก็เหลือแค่ต้องทำงานหนักให้รวยแค่นั้นเอง แค่นั้นเองเราก็จะครบสู่ชีวิต ครอบครัวก็จะภูมิใจ สังคมก็จะยอมรับ แต่ใจเรามันไม่ไหวจริงๆ เราไม่อยากตื่น ทำงาน แล้วก็กลับมานอน วนลูปไป เชื่อไหม ตัวเองอะไม่เคยทำงานที่ไหนเกินหนึ่งปีเลย จนเราเนี่ยกลายเป็นความผิดหวังของครอบครัว จากความผิดหวัง มันก็กลายเป็นความกดดัน จากความกดดัน เราก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวที่ตัดสินใจหนี หนีมาเริ่มต้นใหม่ที่อเมริกา แต่ว่าเราไม่ได้หนี เพราะที่นี่มันดีกว่า เราก็แค่อยากรู้ว่า ถ้าเราเลือกชีวิต ด้วยตัวของเราเองจริงๆ แบบที่เราไม่ต้องเอาใจใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ชีวิตมันจะเป็นยังไง และตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านเล็กๆ กับแฟน กับน้องหมา ปลูกผักสวนครัว เก็บของป่ากิน ทำอาหารกินเอง เดินป่า ฟังเสียงลม เสียงแดด น้ำ ไม่มีใครตัดสิน ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีความคาดหวัง ชีวิตนี้มันก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรยิ่งใหญ่ แต่หัวใจเราสงบขึ้น และเรารู้แล้วว่า บางทีชีวิตที่ดี มันก็ไม่ต้องมีใครมาเห็นด้วย แค่ตอนใกล้ตาย เราจะไม่พูดว่า เสียใจจังเลย ที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ใจอยาก แค่นั้นแหละ แค่นั้นเอง ก็พอแล้ว